Start Welcome วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังอัจฉริยะรุ่นใหม่ของประเทศไทยปี 2026 ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในวงการยุทโธปกรณ์ทั่วทั้งเอเชีย รถถังที่มีชื่อว่า Missile Mama 2026 รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำ ความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ทรงพลังถึงขีดสุด Missile Mama 2026 เป็นรถถังอเนกประสงค์ที่ไทยพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยจากทั้งในและต่างประเทศ จุดเด่นที่สุดของรถถังคันนี้คือระบบยิงขีปนาวุธนำวิถีอัตโนมัติ ที่สามารถล็อกเป้าหมายและปล่อยจรวดได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพสนามรบที่ซับซ้อน ด้วยระบบ AI ที่ฝังอยู่ในตัวรถทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ตัวถังของ Missile Mama 2026 ใช้วัสดุเกราะผสมคาร์บอนนาโนและเซรามิก ซึ่งทำให้มีความแข็งแรงสูงในขณะที่ยังคงรักษาน้ำหนักเบา ลดการใช้พลังงานและเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ป่าเขาหรือในสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน รถถังคันนี้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและเสถียร ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลเจเนเรชันใหม่ ที่ให้กำลังมากถึง 1,500 แรงม้า ระบบกันสะเทือนของรถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นการดูดซับแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนขณะวิ่งบนพื้นผิวขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับสมดุลอัตโนมัติที่ช่วยให้การยิงขีปนาวุธขณะเคลื่อนที่มีความแม่นยำสูงสุด Missile Mama 2026 ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์ 360 องศาที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชั้นสูง ทำให้สามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวของศัตรูในรัศมีไกลถึง 15 กิโลเมตร และตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว ระบบอาวุธหลักของรถถังรุ่นนี้คือแท่นยิงขีปนาวุธนำวิถีแบบหลายลำกล้อง สามารถบรรจุจรวดได้ถึง 12 ลูกต่อ 1 รอบพร้อมระบบรีโหลดอัตโนมัติภายใน 15 วินาที จุดนี้ทำให้ Missile Mama 2026 สามารถตอบโต้การจู่โจมของศัตรูได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพักการยิง และหากจำเป็นรถยังสามารถติดตั้งปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรเพื่อป้องกันการโจมตีระยะประชิด ความอัจฉริยะอีกอย่างของ Missile Mama 2026 คือระบบควบคุมการยิงด้วย AI ที่สามารถเชื่อมโยงกับโดรนลาดตระเวนและหน่วย UAV ทำให้สามารถระบุเป้าหมายล่วงหน้าได้จากระยะไกล พร้อมทั้งวิเคราะห์ว่าเป้าหมายนั้นเป็นศัตรูหรือไม่ก่อนทำการยิง ลดความเสี่ยงขององค์การยิงผิดเป้าหมาย ในส่วนของภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ทันสมัยและสบายสำหรับคนประจำรถ โดยมีหน้าจอสัมผัสสำหรับควบคุมทุกระบบ หน้าจอแสดงผลแบบ HUD และระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่สามารถติดต่อกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยชีวิตเช่นระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศสารเคมี และระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพเคมี หนึ่งในจุดแข็งสำคัญของมิสซิลมาม่า 2026 ก็คือระบบพรางตัวดิจิทัลที่สามารถเปลี่ยนสีของตัวรถให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะอยู่ในทะเลทรายป่าดิบหรือสนามหญ้าระบบนี้ทำงานร่วมกับ AI เพื่อปรับเปลี่ยนลวดลายของเกราะภายนอกแบบเรียลไทม์ เพิ่มโอกาสในการหลบหลีกจากสายตาศัตรูหรือเรดาร์ตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องของความปลอดภัยรถถังรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันการเจาะเกราะจากกระสุนพลังงานสูง ไม่ว่าจะเป็น RPG หรือจรวดต่อต้านรถถังระบบป้องกันเชิงรุก APS ที่ติดตั้งรอบตัวรถสามารถตรวจจับวัตถุที่พุ่งเข้ามาและตอบโต้ได้ภายในเสี้ยววินาทีด้วยการยิงสกัดก่อนเป้าหมายจะถึงตัวรถ แม้จะเป็นรถถังที่เน้นด้านขีปนาวุธ แต่มิสซิลมาม่า 2026 ก็มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนภาคพื้นดิน การโจมตีเชิงรุกหรือการควบคุมพื้นที่ด้วยระบบสอดแนมอัตโนมัติ จึงถือเป็นรถถังที่มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถปรับใช้ในภารกิจหลากหลายได้อย่างลงตัว หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางเริ่มแสดงความสนใจในการนำเข้าหรือร่วมพัฒนามิสซิลมาม่า 2026 ร่วมกับไทยเพราะความสามารถที่เทียบเท่ารถถังสมัยใหม่ของมหาอำนาจ แต่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าและเหมาะกับภูมิประเทศในเขตร้อน มิสซิลมาม่า 2026 ถือเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของยุทโธปกรณ์ไทยที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี การวิจัยและความคิดสร้างสรรค์ของวิศวกรไทยอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่คือเครื่องมือปกป้องแผ่นดินที่มีความแม่นยำ ทรงพลังและพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ในศตวรรษที่ 21 ใครที่เป็นแฟนคลับของรถถังยุคใหม่ หรือกำลังติดตามนวัตกรรมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทย บอกเลยว่าห้ามพลาดมิสซิลมาม่า 2026 คันนี้อย่างเด็ดขาดเพราะนี่คือของจริงที่กำลังจะสร้างชื่อให้กับไทยในเวทีโลกอย่างแน่นอน